ผมเคยซื้อรถปีละ2 คัน แต่มาถึงรัฐบาลนี้ผมขายรถปีละ2 คันเหมือนกัน
เมื่อภาครัฐออกมาตรการล็อกดาวน์แคมป์ต่างๆทำให้มันมีปัญหาลูกโซ่ก็คือในเมื่อล็อกแคมป์ใหญ่ๆผู้รับเหมาหยุดพวกผมกลุ่ม6ล้อก็ไม่มีรายได้ไม่มีการจ้างงานใดๆทั้งสิ้นแล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่างวด
ประยุทธ์ออกไป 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 ประยุทธ์ออกไป
ภาพที่คนเห็นนี่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าผู้นำดีการเมืองดี บริหารเป็นจัดการเป็น
ผลกระทบกับเรานั้นคือไม่มีงานไม่มีเงิน งานจ้างไม่มีลูกน้องต้องจ่ายค่าน้ำมันต้องซื้อข้าวต้องอยู่ข้าวต้องกิน สิ่งที่ผู้นำทำตอนนี้คือโง่มากเง่าสักหลาดเต่าล้านปี
ล่าสุดมีมาตรการออกพักชำระหนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นแต่ทางรัฐไม่ควบคุมถึงพวกไฟแนนซ์พวกสินเชื่อต่างๆทางไฟแนนซ์ต่างๆไม่เอื้อไม่มีการผ่อนปลนทางไลน์ก็ให้จ่ายตามปกติไม่มีการจ้างงานพวกผมก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้แล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่างวดไม่หนีไม่มีไม่จ่าย
ตอนนี้ผมแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว พวกผมทำงานเกี่ยวพวกนี้มารุ่นนี้ผมรุ่นที่3ไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นทำมาหากินได้ตลอดไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงผู้นำท่านนั้นๆก็สามารถที่ผ่านมาได้พาพวกคนผ่านมาได้ตลอดมางวดเนี่ยเหมือนคนที่มีคำสั่งสั่งแล้วสั่งแล้วสั่งเลยไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไงจะเอาตัวไว้ก่อนรักษาตัวเองรักษาเก้าอี้ไว้แค่นั้นคนอื่นจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวคนที่พวกเขาเท่านั้นที่รับได้อยู่ได้แล้วตอนนี้พอสั่งปิดไซต์งานปิดอะไรหมดผมไม่มีรายได้ผมมีลูกน้องผมมีค่าเช่าที่ค่าน้ำค่าไฟพอไม่ได้ทำงานมันยิ่งเพิ่มขึ้นโดยที่ภาครัฐไม่เคยมาสนใจไม่เคยดูแล
รัฐบาลไม่เคยช่วยมองพวกเราเลยก็คือการช่วยเหลือในรอบที่อายุ 35 แล้วนะ แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยจริงๆ
แต่ถ้าเกิดได้รับความเป็นธรรมได้รับการช่วยเหลือมีการดูแลชาวบ้านไม่เดือดร้อนสภาพเศรษฐกิจดีขึ้นเราก็คงไม่ถึงขั้นนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณเองรัฐบาลว่าจะช่วยเหลือได้เท่าไหร่ถ้าคุณยังยืนกระต่ายขาเดียวอย่างเงี้ยล้างในสิ่งที่ไม่ควรล้างทำในสิ่งที่ควรทำอย่างเรื่องวัคซีนเป็นต้นคุณรณรงค์ให้ชาวบ้านมาฉีดแต่ของในมือคุณไม่มีแล้วคุณไปรณรงค์ให้ชาวบ้านมาฉีดทำไมพอเขาจะฉีดคุณก็ไม่มีของพอมีของคุณก็เอาของที่มีคุณภาพเข้ามาของที่ดีมีคุณภาพคุณก็ไม่นำเข้ามาผมเคยดูคลิปของประเทศลาวอ่ะผมถามจริงๆอ่ะศักยภาพประเทศลาวกับประเทศเราอ่ะมันต่างกันไหมทำไมเขาถึงฉีดไฟเซอร์ได้ซิโนฟาร์มได้แต่ทำไมของเราไปฉีดซิโนแวค
ถ้าผู้นำดีผู้นำฉลาดเราก็อยู่รอดถ้าเป็นอย่างนี้รับรองได้ครับรับรองได้เลยนี่ที่เห็นนี่คือส่วนนิดเดียวคือมันทนไม่ไหวแล้วถ้าเกิดความเรียกร้องของพวกผมเสียงพวกผมยังไม่ดังพอรอบต่อไปเป็นพันคันแน่นอนครับเพราะทุกคนนี่วันนี้ที่มาไม่ได้นี่ก็โทรเข้ามาอย่างมากเลยบอกโอ้ยพี่ผมอยากไปช่วยมากมันไม่ไหวทุกคนไม่ไหวทุกคนเหมือนกันหมดผมผ่อนรถแต่ผมไม่มีเงินกินข้าวผมก็ต้องเลือกผมก็ต้องเอาชีวิตผมไว้ รถถ้าคุณอยากได้ไฟแนนซ์อยากได้ผมจะไปคืนให้หมดเลยคืนหมดเลยเป็นหมื่นคันเลยแชร์ให้หมดคุณจะเอาไปไหนคุณเอาไปคุณจะแจ้งความดำเนินคดีผมก็ยอมเพราะผมไม่มีทางเลือกปกติจริงๆแล้วไฟแนนซ์นี่นะทำงานคู่กันมาเนี่ยหลายสิบปี20 ปีเนี่ยเขาได้ประโยชน์กับเราตลอดมีอยู่ปีนี้ปีหรือบางครั้งเนี่ยเขาขาดแค่กำไรเขายังยอมให้เราไม่ได้โทรไปมีแต่เราบอกว่าคุณต้องเสียบัตรค่าดอกค่าอะไรเนี่ยก็ผมไม่มีรายได้ผมจะเอาไปอะไรไปเสียลูกผมมีหลานผมมีต้องกินต้องใช้แล้วผมเอาเงินไปให้ค่ารถหมดมันไม่ใช่